เดียวกัน ลูกค้าอยากกินของอร่อยเราก็ เหมือนเราก็อยากกินของอร่อยไหมเพราะนั้นทุกอย่างเรากินเองก่อนถูกไหม แล้วพอมากลุ่มนี้ก็คือรากหญ้า ชี้ให้เห็นถึงปรัชญาของการกำเนิดอีกกลุ่มหนึ่งชี้ให้เห็นถึงพลังของการทำงาน โจทย์ต่อไปก็คือว่าแล้วเรามองอย่างไรครับให้ทั้งหมดนี้สัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือการมองสุดท้ายในวันนี้ก็คือว่า เราจะมองอย่างไรให้ทั้งหมดนี้สัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง แปลว่า ทุกคนในที่นี้ เลือกที่ครับจะเป็นอะไรก็ได้ คุณจะเป็นมือ ก็จงเป็นมือที่ทรงพลัง คุณจะเป็นรากหญ้าก็เป็นรากหญ้าที่ค้ำฐาน องค์กรทั้งหมดไว้ หรือคุณจะเป็นหัวใจก็จงเป็นหัวใจที่ไม่มีวันตาย นี่คือปรัชญาของการทำงานเป็นทีม นั้นบัดนี้ผมเห็นว่าองค์กรนี้เปรียบเสมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่มีดอกอันสวยงาม มีใบอันงดงามเพราะเขามีหัวใจอยู่ในนั้น เขาก็เลยอยู่ท่ามกลางฟากฟ้าและขุนเขา ด้วยมือของเราทุกคนที่สร้างมันขึ้นมา แล้วจัดตำแหน่งความสำเร็จขององค์กรบริษัท Sukishi ให้เป็นหนึ่งความสำเร็จอันงดงามให้กับแผ่นดินนี้ บัดนี้พนักงาน คือชีวิตขององค์กร ต่อไปนี้เราจะไม่เรียกว่าพนักงาน แต่เราเรียกว่าคือชีวิตขององค์กร ก่อนผมจากไปผมก็มองว่าพวกเราทุกคน ไม่ใช่พนักงานของบริษัท Sukishi แต่พวกเราที่อยู่ที่นี่คือทรัพยากรที่ทรงคุณค่าของชาติ ถ้าเราเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าของชาติเราก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา และเมื่อนั้นคือความภูมิใจของไทยทั้งหมด ผมในฐานะผู้บริโภคก็หวังว่า ผมจะได้เห็น Sukishi คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของประเทศนี้ให้พวกเราปรบมือดังๆให้กับความสำเร็จ ท้ายที่สุดนี้ก่อนผมจะจากไป ขออ้างอิงในพระเมตตาแห่งพระผู้เป็นเจ้าและความรักของพระองค์ แท้จริงพระองค์ทรงทอดพระเนตรหัวใจของผู้ที่ไขว่คว้าและแสวงหา แท้จริงพระองค์พร้อมที่จะเป็นกำลังใจและหนุนใจให้กับทุกคน แท้จริงแล้ว ชีวิตนี้ไม่มีอุปสรรคใดๆเลย สิ่งที่เรามองเห็นว่าเป็นอุปสรรคคือเงื่อนไขของการเรียนรู้ และทุกๆการเรียนรู้จะนำไปสู่ความสำเร็จ และผมเชื่อว่ากลับไป พวกเราจะไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะทุกๆปัญหาคือเงื่อนไขแห่งการเรียนรู้ และขอพระพุทธเจ้าได้ประทานสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราคือความสุขในความสำเร็จที่ทุกชีวิตได้ทำร่วมกันขอพระองค์ทรงอวยพระพร
ขอบพระคุณท่านอาจารย์อุสมานลูกหยีครับ